เมื่อวานนี้อีกไฮไลท์หนึ่ง
ค่ะ
มันข้ามไม่ได้หรอก
ค่ะ
โตโต้ปิยรัฐจงเทพ
อ๋อค่ะ
อภิปรายไปอภิปรายมา
ค่ะ
ไปพาดพิงถึงตบัดสัตว์
อืม
หมายถึงใคร ไปฟังดูบางช่วงบางตอนนะสสก้าวไกลหาไม่เจอมันยังไม่รู้เลย
มีอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับที่ได้เคยไปเป็นรัฐมนตรีอยู่ในเวลานี้นะครับ
นี่มา
ตบัดสัตย์จนต้องลาออกนะครับจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อเปิดทางไปผสมข้ามขั้วจัดตั้งรัฐบาลจากนั้นไม่นานก็ได้ปูนบำเหน็จเป็นรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับท่านผู้อภิปรายครับอยากให้ถอนคำว่าตระบัดสัตย์นะครับ มันเป็นคำที่ เสียดสีนะครับถึงแม้ท่านไม่ได้บอกเป็นใครแต่บอกว่าเป็นหัวหน้าพรรคก็รู้
ผมผมถอนก็ได้ครับตบัดสัตย์นะครับเปลี่ยนเป็นโกหกแทนนะครับท่านประธาน
เดี๋ยว ครับ
มันเหมือนจะจบแล้วผ่านไปแต่คนที่ไม่ยอมก็คือหมอชลน่านศรีแก้ว บอกเลย ท่านก็ลุกมาไล่เรียงสไตล์ชลน่านสไตล์
คำพูดที่ ถ้าพูดในสภาแห่งนี้
ก็คือต้องยกบริบทต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ถือว่าผู้อภิปรายกล้าหาญนะครับ
ผมได้สัญญาไว้แล้ว
ที่จะนำคำพูดนี้มาใช้ในที่ประชุม
ณเวลาไหนแล้วผมได้ทำแล้วลาออก
เพราะเงื่อนไขที่ผมได้กระทำไป
มันก็คือการรักษาคำมั่นสัญญาแต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้มันมีการยกบริบทสักนิดหน่อย
ถ้าเป็นการตราบัดสัตย์แล้วลาออก มันก็ย้อนแย้งกันอยู่ในตัวมันเอง ผมต้องลาออก
แล้วสุดท้าย การถอนคำว่าตบันสัตว์ยังไม่พอ
เพราะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้พูดไว้
ต้องถอนคำว่าโกหก
ถ้าผมรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้พูดไว้
ดูเถอะ
ถือว่าเป็นการตระบัดสัตย์จนต้องลาออก เป็น คำพูดที่ ถ้าพูดในสภาแห่งนี้ก็ถือว่าผู้อภิปรายกล้าหาญนะครับที่จะนำคำพูดนี้มาใช้ในที่ประชุมเพราะเงื่อนไขที่ผมได้กระทำไปถ้าเป็นการตราบัดสัตย์แล้วลาออก มันก็ย้อนแย้งกันอยู่ในตัวมันเองผมต้องลาออก เพราะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้พูดไว้ ถ้าผมรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้พูดไว้ ถือว่าเป็นการตระบัดสัตย์ ความคิดและนิยามหลังนี้เนี่ย น่าจะ เป็นวาทกรรมที่ทำให้สังคมนี้เจ็บป่วยอย่างมากเป็นการเจ็บป่วยทางสติปัญญาที่น่าเห็นใจอย่างยิ่ง วาทกรรมอย่างนี้เนี่ย มันทำให้ผมเสียหายสิ่งหนึ่งที่เพื่อนสมาชิกได้เปลี่ยนถ้อยคำว่าโกหกต้องขอให้เพื่อนสมาชิกได้ถอนคำว่าโกหกด้วยเพราะไม่เป็นเรื่องที่โกหก
ทาง ผู้ที่ ได้ได้ถอนแล้วนะครับคำว่าตระบัดสัตย์
ถ้อยคำนี้จะบันทึกอยู่ในสภา มันจะเป็นประวัติศาสตร์ที่คนรุ่นหลังมาศึกษาแล้วเนี่ย เขาจะมาบอกว่าสภารุ่นหน้านั้นทำกันอย่างนี้หรือโดยไม่มีข้อเท็จจริงกรุณาถอนด้วยครับท่านประธานครับ
ผมไม่แน่ใจว่าท่านจะให้ผมถอนคำว่าท่านโกหกแล้วท่านถึงลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคสิ่งนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับ และเป็นสิ่งที่ประชาชนรับรู้และเป็นสิ่งที่ท่านแถลงก่อนที่จะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับฉะนั้นผมขอให้ท่านชี้แจงว่าผมพูดว่าท่านโกหก เพื่อไปเป็นรัฐมนตรีหรืออะไรก็ตามแต่นี้ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อรับผิดชอบนั้น ไม่ใช่ข้อเท็จจริงอย่างไรครับ
ผมคิดว่าขอให้จบแค่นี้นะครับเพราะว่าคำว่าโกหกไม่ใช่ว่าคำหยาบคายอะไรนะครับถ้าไม่ตรงข้อเท็จจริงก็ไป ชี้แจงกันได้แต่ผมเห็นว่า ไม่ใช่คำที่เสียดสีนะครับ เป็นความเข้าใจของผู้อภิปราย
การที่ผมให้เพื่อนสมาชิกได้ถอนคำว่าโกหกนั่นมันไม่ได้หมายความว่าเป็นคำเสียดสีหรือคำที่ไม่เพราะไม่สุภาพแต่ความหมายการเปลี่ยนจากคำว่าตระบัดสัตย์เป็นโกหก นั่นคือความหมายครับท่านประธานครับ ถ้ายังบันทึกไว้ในสภาแห่งนี้เนี่ยเพื่อนสมาชิกก็ตราหน้าว่าผมเป็นคนโกหก โกหกลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไปเป็นรัฐมนตรี
ผม
ต้องถอนครับท่านประธานครับ
เพราะว่าผมได้วินิจฉัยตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ผมวินิจฉัยแล้วว่า คำว่าโกหก ไม่ต้องถอนแต่ว่าคำว่าตบัดสัตย์ต้องถอนซึ่งปฏิบัติตามนี้แล้ว
ถ้าท่านไม่ทานไม่ให้เขาถอนเนี่ยความหมายคือผมโกหก
ผมวินิจฉัยแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีครับ ผมวินิจฉัยแล้ว คำวินิจฉัยของประธานถือว่า เด็ดขาดนะครับ
นี่ คือคุณหมอชลน่านก็จะให้ถอนแต่ประธานบอกผมวินิจฉัยแล้ว ก็แปลนุติ ท่านผู้ชม บทสรุปของเมื่อวานเอาเท่าที่จำได้คือผมเนี่ยเป็นผู้ที่ชอบการเมือง
ค่ะ
ผมก็เลยตามเมื่อวานนี้มีคำ keyword อยู่สามคำที่ถูกให้ถอนน้องไบร
ค่ะ
คำหนึ่งก็คือคำนี้
ตระบัดสัตย์
ตบัดสัตว์ตบัดสัตว์นี่ตกลงมันจะเป็นมาตรฐานไหมต่อไปใช้ได้ไหม
ใช้ไม่ได้ท่านประธานให้ถอน แต่คำว่าโกหกใช้ได้
หรือดูบริบท แต่โกหกใช้ได้
โกหกใช้ได้ ไม่ใช่คำเสียดสี
โกหกโกหกโกหกอะไรอย่างนั้นใช่ไหม แล้วก็มีคำไหนนะ อ่าส้มหล่น
นายกส้มหล่น
ส้มหล่น
ค่ะ
ส้มหล่นอันนี้รอบเช้าเลย
ค่ะ
รอบที่ท่านนายกยังมีเสียงหัวเราะอยู่เลย
ค่ะ
ไอ้ที่เถียงกันเรื่องส้มหล่นน่ะสสสมุทรสาครของก้าวไกลพูดนายกส้มหล่น ทางฝั่งเพื่อไทยสสสุภาพสตรีบอกพูดได้ยังไงรัฐบาลส้มหล่นทางโน้นบอกอะตกลงผมจะถอนรัฐบาลส้มหล่นหรือนายกส้มหล่น แล้วก็ปรากฏว่าคุณวิโรจน์ลุกขึ้นมาบอก
บอก
คนที่เขาพาดพิงเศรษฐาทวีสินอยู่ตรงนั้นเขาพูดนายกส้มหล่นปล่อยให้เป็นเรื่องของคนชื่อเศรษฐาเกี่ยวอะไร
ค่ะ อืม
โต้กันเลย
ค่ะ
มันก็มีประเด็นเขาว่าส้มหล่น ตกลง ถอน
ถอน
ไหนดูสักนิดหนึ่งเป็นสีสันสักนิดหนึ่งเราจะได้ดูว่าต่อไปใช้คำนี้ได้ไหม ส้มหล่น ฝ่ายค้านต้องไปคิดคำ เป็นต้นว่าส้มร่วง อ่าไหนดูบรรยากาศสักนิดหนึ่ง
ท่านประธานครับ ที่เห็นผมแต่งตัวมาในการอภิปรายในวันนี้ ไม่ใช่จะมาประกวดชุดแฟนซี ไม่ได้มาแต่งเอาเท่ ผมเคยเป็นไรเดอร์ส่งอาหารมาก่อนวันนี้ผมได้มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพวกเขาแล้ว
ไอ้ที่นี่ไม่ใช่โรงแสดงนะครับผมไม่อยากขัดเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายเมื่อสักครู่แล้วเอาโน่นเอานี่มาสวมใส่กัน ทุกอย่างที่เอาเข้ามาในห้องประชุมมันต้องได้รับอนุญาตจากท่านประธานสภา
ผมหวังครับว่าสิ่งที่ผมได้ตั้งคำถามพวกท่านจะมีคำตอบให้กับผมในทุกประเด็นอย่างชัดเจนให้สมกับการเป็นนายกของประชาชน ไม่ใช่นายกส้มหล่นแบบที่ใครเขาว่ากันขอบคุณครับท่านประธาน
ท่าน
ท่านประธานคะ
เดี๋ยว
ดิฉันขอประท้วงข้อความที่ว่าเราเป็นรัฐบาลส้มหล่นซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ เราเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชน พรรคก้าวไกลยื่นไม้มาให้เราเราสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ขอให้ผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้ช่วยถอนด้วยแล้วก็บอกสมาชิกของพรรคท่านนะคะคำว่ารัฐบาลส้มหล่นพูดมาหลายครั้ง พรรคท่านไม่ให้ความเคารพ
ท่านนายกเศรษฐาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับพอแล้ว
ท่านจะใช้สิทธิพาดพิงก็ได้แล้วท่านเกี่ยวอะไร
อันนี้พอแล้วนะครับท่าน
สสเพื่อนของผมพูดว่านายกส้มหล่นนายเศรษฐาทวีสินคือนายกส้มหล่น
พอแล้วครับ ท่านท่าน
ท่านมาพูดอะไรรัฐบาลส้มหล่น
ท่านวิโรจน์ไม่มีอะไรเลยอย่าไปยุ่งกับทางนี้นะครับ
ถึงท่านวิโรจน์ด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ท่านพูดชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีเป็นนายกส้มหล่น
คำที่ผมพูดคือนายกส้มหล่น ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับว่าจะให้ผมถอนคำว่ารัฐบาลส้มหล่นหรือนายกส้มหล่น
ก็เหมือน ครับ ท่านท่านพูดอะไรนะครับส้มหล่นตรงนั้นถอนไปดีกว่านะครับ
เพื่อการประชุมเดินหน้าต่อนะครับผมขอถอนนะครับคำว่าส้มหล่นครับเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นคำว่าส้มทั้งแผ่นดินครับ
ครับ
ท่านวิโรจน์ยังไม่ได้ ถอนคำพูด
ตอนเขาพูดเรื่องไหนครับ
นายกส้มหล่นค่ะ
ท่านวิโรจน์เขาไม่ได้พูดดิ
พูดค่ะ
เราพูดเหรอฮะ <laughs> มาอีกคน ไม่ต้องประท้วง
ให้ท่านสรัสนันถอนคำว่าส้มหล่นเพราะท่านพูดเยอะที่สุดในสภาแล้วครับตอนนี้
ไม่เอาคนละเรื่องเลยขอท่านวิโรจน์
ผมผมผมให้เกียรติทางน้องๆนะฮะประเด็นนี้จริงๆอยากให้ท่านวิโรจน์ถอนซะนะเรื่องนี้
ของของน้องๆนี่จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันก็จะได้จบจะได้เดินต่อ
ท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ ครับ เห็นไหมครับ
ผมผมขออนุญาตประท้วงท่านพัฒนาครับ
เอาแล้วครับ
เรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้ครับ
พอแล้วไม่เอานี่เห็นไหมท่านท่านต้องถอนแล้วไม่ได้นะครับคราวนี้ ทางวิโรจน์ต้องถอนแล้วนะครับส้มหล่นในนั้นยังไม่สำคัญ
ผมผมผมอย่างนี้ท่านประธานไม่เป็นไรฮะท่านพระท่านวิโรจน์นะครับ
ท่านไปว่าเขาท่านสันดานไม่ได้ครับ ท่านวิโรจน์ท่านต้อง ถอนคำว่าสันดานนะครับ
ผมเคารพท่านประธานครับผมขอถอนคำว่าสันดานผมขอแก้เป็นว่าผมไม่เคยมีพี่ชายแบบนี้ก็แล้วกันครับ
ครับ
คำหนึ่ง
ค่ะ
สันดานไม่ได้นะสันดาน สันดาน สันดาน ว่ายังไงต่อมีคำหนึ่ง
ค่ะ
อะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกเมื่อวานนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก จูงจมูก
อ๋อ ใช่ ช่วงดึกแล้วค่ะ
และคนที่มาประท้วงเนี่ยจริงๆมีการอภิปรายจะรองว่าถูกพรรครัฐบาลเนี่ยจูงจมูก
คุณโรม ค่ะ คุณโรม
ภูมิใจไทยเป็นคนลุกขึ้นมาบอกให้ ไม่มีใคร คำว่าจูงจมูกจะมีมนุษย์ที่ไหนสสที่ไหนรัฐบาลที่ไหนถูกจูงจมูก จูงจมูก
แถวบ้านผมมีแต่ควาย
เพลงต้องมาเลย
ก็มีแต่ควาย ควาย ควายเท่านั้น
ไหนไปดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะ
ให้นโยบายที่ออกมา มันจึงต้องเกรงใจพวกพ้อง และสุดท้ายวันนี้พรรคแกนนำ จึงไม่เหลือนโยบาย อะไร ต้องให้พรรคร่วมจูงจมูกกันไป
ท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพ ขออนุญาตประท้วงครับท่านประธานครับข้อสี่สิบห้า
ครับ
วรรคที่สองครับ คือการอภิปรายเสียดสี ทำให้เสียหาย อยากให้ถอนคำว่า รัฐบาลนี้ถูกจูงจมูก ผมเห็นแต่ควายบ้านผมนั่นแหละครับที่เขาจูงจมูกอะ รัฐบาลนี้ รวมตัวจากคนที่มีความคิดเห็นร่วมกัน เห็นความสำคัญของบ้านเมือง ไม่มีใครจูงจมูกใครครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นขอให้ถอนด้วยครับผมถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพครับท่านประธานครับ
ครับคำว่ารัฐบาลนี้ถูกจูงจมูกใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าคุณรังสิมันได้ ด้วยถ้อยคำนี้ก็อยากขอร้องให้ถอนนะครับ
อันนี้เป็นคำวินิจฉัยของท่านประธานใช่ไหมครับ
เพราะ ใช่ครับเพราะว่ามันเสียดสีครับ
โอเคครับผมยินดีถอนว่าจูงจมูกครับเป็นจูงแขนแล้วกันฮะ พอใจนะครับ
ครับเชิญเชิญต่อครับ
แข็งเคราะห์ดีไม่เปลี่ยนเป็นดึงหู
อืม
ใช่ไหม คือมันใช้กับมนุษย์อะปกติอะ น้องไผ่
ค่ะค่ะ
เอาแต่ไม่เป็นไรอันนี้คือการเมืองเราก็ติดตามแบบระทึกขวัญระทึกใจ ในเวลาที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐา ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเต็มความภาคภูมิ เพราะถือว่าวันที่ท่านแถลงจบวันแรกเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะ
ค่ะ
จริงๆอะ
ค่ะ
วันที่ท่านนายกแถลง ที่อ่านอะ
ค่ะ
พออ่านเสร็จปุ๊บถือว่าจบแล้ว นั่นแปลว่าได้แถลงแล้ว รับหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้ว ขณะที่ขั้นตอนกระบวนการอภิปรายไปเสร็จสิ้นเมื่อคืน ก็แปลว่าสองวันผ่านไป นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน มันก็มีทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งเมื่อวานอยากให้ดูมันเป็น บุคลิกลักษณะแบบหนึ่งซึ่ง ลุกขึ้นมาตอบโต้แบบนิ่มๆเหมือนกันนะ ขอบคุณทุกคำแนะนำ ขอบคุณทุกคำติชม และขอบคุณทุกคำดูถูกหรือสบประมาทประมาณนั้นนะนะ
ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณ ทุกความเห็น ทุกข้อแนะนำ ทุกคำติชม ทุกคำดูถูก ที่ได้รับฟังมาตลอด สองวันที่ผ่านมานี้ ประเทศเราประสบปัญหามายาวนาน
ก็จะเห็นว่า
เมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านคิดว่ายุคของนายกคนนั้น
สองวันที่ผ่านมาไม่มี คือคนไทยเราคุ้นมากับเก้าปีไง
ยุคยุคของนายกคนนี้
ค่ะ
มันก็จะเป็นอารมณ์แบบหนึ่งซึ่งบางทีมีอารมณ์แต่ท่านพูดไปบางทีเราดูไงท่านก็โมโหแต่ท่านก็บอกผมไม่ได้โกรธนะ ใช่ไหมมันก็จะไม่คุ้นสักนิดหนึ่ง เมื่อวานนี้อย่างมากที่สุดก็คืออย่ามาด้อยค่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
โต ๆ กันแล้ว
แล้วก็ขอบคุณในคำดูถูก
ค่ะ